ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมน้องๆและในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อความแจ้งเตือนในโลกที่ 1 2 3 กันนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ข้อความนี้เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับผมนะข้อความนี้มันแจ้งเตือนว่ายังไงนะครับข้อความนี้ตัวอะไรมันเกิดอยู่นะครับผมนะฮะเราไม่จำเป็นต้องไปดูหรอกนะครับผมนะแค่เห็นข้อความแจ้งเตือนเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าตัวอะไรมันเกิดนะครับผมคุณผู้ชมฮะซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมนะข้อความที่จะพูดถึงกันนี้นะครับผมนะมีเยอะมากๆนะครับผมนะฮะก็พยายามจำให้ดีจำให้แม่นละกันนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพี่จะแปลให้คร่าวๆฉบับที่เข้าใจง่ายๆละกันนะครับผมนะแปลผิดแปลถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะอันดับแรกเลยเดี๋ยวนะครับผมนะก่อนที่เราจะรับชมคลิปกันนั้นนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญคือเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูกันซิว่านะครับผมในคลิปวิดีโอนี้จะสุ่มได้ทางด้านของผลอะไรนะครับผมนะฮะคลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังและซีเรียสเลยนะครับผมผู้ชมฮะไปครับเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผล dark ครับผมนะฮะก็ได้อยู่นะครับผมนะฮะเก็บไปอ้าวเรียบร้อย กระเป๋าเต็มอ่ะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ที่ไหนแล้วว่ามันเก็บไม่ได้คุณผู้ชมมาอุ้ยเสียดายอ่ะคุณผู้ชมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะรู้สึกเสียดายผลมืดยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมข้อความแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือ Be warned หนูบาจ๊อด has joined in the server นะครับผมนะฮะมันเป็นคำเตือนให้ผู้เล่นทั่วไปเนี่ยนะครับผมนะระวังตัวกันด้วยนะครับผมนะบอกว่ามีคนค่าหัว 5 ล้านขึ้นไปจอยเข้ามาในเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมนะฮะคือตอนนี้นะครับผมนะพี่มีค่าหัว 10 กว่าล้านเลยนะครับผมนะฮะมันก็เลยมีข้อความนี้แจ้งเตือนนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากมีข้อความแจ้งเตือนเท่ๆแบบนี้นะครับผมนะเพียงแค่คุณผู้ชมนั้นมีค่าหัว 5 ล้านขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะข้อความนี้นะครับผมนะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมนะแต่เป็นข้อความแจ้งเตือนเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับให้เรานั้นระวังตัวกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะข้อความต่อมานะครับผมนะฮะคือประโยคนี้เลยนะครับผมนะมันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงๆนะครับผมนะฮะก็คือว่ามันจะมีบอสตัวหนึ่งที่เกิดนั่นก็คือบอสอารองนะครับผมนะฮะเกิดได้ที่เกาะกลางเลยนะครับผมนะฮะมันจะยืนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะฮะข้อความนี้มันบอกว่านะครับผมนะมีบอสอารองเกิดแล้วนะครับผมนะให้เรารีบไปตีด่วนเลยนะครับผมมีเวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะครับซึ่งบอสตัวนี้ drop ของด้วยนะครับผมนะของที่มัน drop เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของนี่ใบเลื่อยนะครับผมนะฮะอันนี้เลยนะครับ โคตรเท่นะครับผมผู้ชมฮะซึ่งดาบนี้นะครับผมนะ Shark Saw นะครับผมนะก็เป็นทางด้านของเลื่อยนั่นเองนะครับผมนะฮะฟาดฟันศัตรูจะจ่ออะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะข้อความต่อมานะครับผมนะพบเจอได้เฉพาะแค่โลกแรกเท่านั้นนะครับผมนะฮะมันอ่านว่าหลอดอะไรสักอย่างนะครับผมนะมันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงๆนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งข้อความนี้นะครับผมเป็นข้อความแจ้งเตือนว่านะครับผมนะหนวดขาวนั้นได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะเกิดที่ไหนเกิดที่นี่เลยนะครับผมนะที่มารินฟอร์เทสนะครับผมนะฮะหรือว่าเกาะมารินเล็กก็ได้นะครับผมนะฮะหรือว่ามารินใหญ่ก็ไม่รู้แหละนะครับผม <laughs> แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกเลยนะครับผมนะฮะก็จะเกิดทุกๆ 4-6 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะสิ่งของที่มัน drop เนี่ยมันไม่ได้ drop อะไรนะครับผมนะแต่ถ้าใครมีบีเซนโตนะครับผมนะฮะในตัวฟาร์ม mastery ครบพร้อมใช้งานเนี่ยนะครับผมนะให้เรามาตีทางด้านของบอสหนวดขาวปุ๊บเนี่ยบีเซนโตของเรานะครับผมนะจะกลายเป็นทางด้านของบีเซนโต V2 ทันทีนะครับผมนะฮะพูดง่ายๆเลยนะครับผมนะบอสตัวนี้มีประโยชน์แค่ทำบีเซนโต V2 เท่านั้นแหละนะครับผมนะฮะแล้วก็ตีไปก็ได้เงินด้วยอะไรด้วยประมาณนี้นะครับผมนะฮะที่สำคัญคือมันตียากมากนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมตีคนเดียวไม่แนะนำนะครับผมถ้าไม่ใช่ผลพระนะฮะข้อความต่อมาเนี่ยเป็นข้อความแจ้งเตือนโลกที่ 2 แล้วนะครับผมนะฮะมันจะมีชื่อว่า the power นะครับผมนะ of darkness นะครับผมนะ had been under ทุยนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมนะข้อความนี้นะครับผมมันแปลว่านะครับผมมีหนวดดำเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมหรือว่ามีคนเสกหนวดดำนั่นเองนะครับผมนะฮะระหว่างการเสกเนี่ยนะครับผมนะท้องฟ้าจะมืดครึมหมดเลยนะครับผมนะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมนะจะมืดมืดดำๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะที่สำคัญนะครับผมนะบอสมันจะเกิดบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าบอสตัวนี้มันไม่ได้เกิดตามเวลานะครับผมนะฮะใครมีที่เสกก็สามารถมาเสกมันได้นะครับผมนะฮะอุปกรณ์ที่เสกมันนะครับผมนะเหมือนจะเป็นขุยหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นกระทาหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะครับเหมือนเป็นถ้วยรางวัลชิงแชมป์โลกอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะก็เอามาเสกจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะสัญลักษณ์มันก็คล้ายๆกันประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมฮะซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมนะฮะไม่มีเวลาเกิดตายตัวนะครับผมนะใครอยากเสกก็คือเสกเลยนะครับผมนะสิ่งของที่ drop จากบอสตัวนี้นะครับผมนะก็จะเป็น Dark Fragment นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นแท่งสีดำๆสีม่วงๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะก็คือแบบมีโอกาส drop 100%นั่นเองนะครับผมนะฮะไอเทมชิ้นต่อมานะครับผมนะที่มัน drop อีกนั่นก็คือ Dark Coat นะครับผมนะฮะหรือว่าผ้าคลุมหนวดดำของเรานั่นเองนะครับผมมีโอกาส drop เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลยนะครับผมนะฮะและต่อมานะครับผมนะยังอยู่ที่โลก2เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเป็นข้อความที่แจ้งเตือนว่าอีกประมาณ 30 วินาทีนะครับผมนะฮะต่อจากนี้จะมีโรงงานเกิดขึ้นมานะครับผมนะฮะก็คือว่าเรื่องของโรงงานตรงนี้นะครับผมนะอยู่ที่โลกที่ 2 นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นคำสั่งบอกว่าอีก 30 วิเนี่ยนะครับผมนะประตูโรงงานจะเปิดแล้วนั่นเองนะครับผมนะให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวนะครับผมผู้ชมฮะและถัดมาเนี่ยนะครับผมนะหลังจากที่ประตูมันเปิดแล้วนะครับผมนะมันก็จะบอกว่าคุณมีเวลาเพียงแค่ 5 นาทีในการตีเท่านั้นนะครับผมนะฮะในการตีโรงงานนะครับเพียงแค่คุณนั้นนะครับผมนะทำ damage เพียงแค่ 10% หรืออาจจะประมาณถ้าตีเป็น damage ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก10,000 20,000นะครับผมนะคุณก็มีโอกาสที่จะได้ผลแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งผลนั้นเนี่ยนะครับผมมีโอกาส drop นะครับผมนะเป็นผลอะไรก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่อารมณ์มันเลยถ้ามันอารมณ์ดีเราอาจจะได้ผลดีก็ได้ถ้ามันอารมณ์ไม่ดีก็อาจจะไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะซึ่งในการตีปกติแล้วเนี่ยนะครับผมนะมันจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้นะครับผมนะฮะอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมนะแถมมันยังมีการ drop item ด้วยนะครับผมนะฮะ Accidum Rifle นะครับผมนะหรือว่าปืนพิษของเรานั่นเองนะครับผมมีโอกาส drop เพียงแค่ 25% เท่านั้นนะครับผมนะฮะแต่ถ้าใครเคยได้แล้วก็จะไม่มีโอกาสได้อีกนั่นเองนะครับผมนะฮะการตีโรงงานนั้นก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับผมนะได้ทั้ง EXP แล้วก็ Mastery ด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งโรงงานนี้นะครับผมนะจะเกิดทุกๆ1ชั่วโมง30 นาทีนั่นเองนะครับผมนะมีเวลาในการตีเนี่ย5นาทีเท่านั้นนะครับผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยมีเลือดอยู่ที่ประมาณ 500,000นะครับผมนะฮะข้อความต่อไป
เนี่ยนะครับผมนะฮะเป็นข้อความที่บอกว่าเฮ้ยโรงงานนั้นนะครับผมนะได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับผมนะก็จะประตูเนี่ยมันก็จะปิดเรานะครับผมนะฮะถ้าเราออกมาไม่ทันหรือกด skill ค้างเนี่ยเราก็จะถูกขังไว้ในโรงงานนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะที่เหลือนั้นนะครับผมนะคนก็จะวิ่งนะครับผมนะมาที่คาเฟ่กันนะครับผมนะมาลุ้นกอว่าเฮ้ยมึงจะได้ผลอะไรว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะคือก่อนหน้านี้นะครับผมนะก็ PvP กันแทบตายนะครับผมนะสู้กันแทบตายแต่พอโรงงานเกิดเท่านั้นแหละนะครับผมนะแล้วมีคนได้ผลปุ๊บมันก็จะวิ่งมารอกันตรงนี้นะครับผมแล้วจะถามกันว่าเฮ้ยมึงได้ผลอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแม่ถามไถ่เป็นมิตรกันทันทีนะครับผมนะแล้วก็อีกข้อความนึงเนี่ยนะครับผมนะมันจะเกิดมาพร้อมๆกับข้อความนี้เลยนะครับผมนะมันจะเขียนว่าประมาณนี้นะครับผมนะฮะ Alert Factory นะครับผมนะ Prison Control นะครับข้อความก็จะมีความหมายคล้ายๆกันนะครับผมนะแปลว่าแบบโรงงานสิ้นสุดลงแล้วนะครับผมนะให้เราแยกย้ายกันได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะข้อความต่อมาเนี่ยนะครับผมนะมันอ่านว่า the silver run นะครับผมนะ down in the sprint นะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะน้องๆเพราะว่าพี่ไม่ได้เก่งอะไรอย่างนี้นะครับผมนะซึ่งข้อความนี้นะครับผมนะสังเกตได้ง่ายเลยมันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงแล้วมีตัว A นำหน้านะครับผมนะฮะซึ่งข้อความนี้มีความหมายว่านะครับผมนะบอสเรือได้ทำการเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ข้อความนี้เนี่ยจะแจ้งเตือนเฉพาะแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นเลยนะครับผมนะฮะถามว่าบอสเรือนั้นนะครับผมนะมันจะเกิดที่ไหนมันจะเกิดที่เกาะเรือแห่งนี้นะครับผมนะให้มาที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมนะให้เราเดินผ่านประตูนี้เข้าไปเลยนะครับย้ำว่านะครับผมนะผู้เล่นที่จะเข้าไปได้เนี่ยต้องมีเลเวลมากกว่า 1,000 ขึ้นไปนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับซึ่งหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยบอสมันจะเกิดอยู่บริเวณข้างบนตรงนู้นเลยนะครับผมนะให้เราเดินตรงมาจากตรงนู้นถึงตรงนี้นะครับผมนะเดินขึ้นไปเลยนะครับหรือว่าว้าขึ้นไปก็ได้นะครับผมนะฮะสิ่งที่มันจะเกิดหรือว่าบอสมันจะเกิดมันจะเกิดข้างในนี้เลยนะครับผมนะฮะเป็นห้องทำงานของอะไรสักอย่างนะครับผมคุณผู้ชมฮะส่วนช่วงเวลาเกิดนะครับผมนะมันจะเกิดทุกๆคืนที่3นะครับผมหรือว่าคืนที่2ของคืนน่าจะคืนที่3นะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดข้อมูลผิดขอไปด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะน่าจะคืนที่3นะครับผมนะฮะก็คือว่าคืนที่3ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดทันทีนะครับผมนะฮะหลังจากบอสตัวนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมนะเราจะมีเวลาตีเพียงแค่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมนะฮะถ้าเห็นแสงพระอาทิตย์เมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมบอสตัวนี้จะหายไปในทันทีนะครับผมนะฮะโอกาส drop นะครับผม drop เป็นทางด้านของผ้าคลุมนะครับผมนะฮะผ้าคลุมก็จะเป็นทางด้านของสีดำกับสีแดงก็คืออันนี้1อันนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของ Blue Spike Coat นะครับผมนะฮะอีกชิ้นก็จะเป็นทางด้านของ Red Spike Coat นะครับผมนะฮะก็คืออันนี้เลย2อันนี้นะครับผมนะฮะสีน้ำเงินกับสีแดงนั่นเองนะครับผมนะเป็นผ้าคลุมที่บวกเลือดบวก mana อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมผู้ชมฮะและที่สำคัญเนี่ยบอสตัวนี้นะครับผมนะยังมีโอกาส drop คบเพลิงนะครับผมนะสีฟ้าเพื่อเอาไปทำเผ่ากูลอีกด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็นี่ครับผมนะถ้าเห็นแสงพระอาทิตย์แบบนี้แสดงว่าบอสเรือมันกำลังจะหายไปแล้วนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะมีเวลาตีเพียงแค่กลางคืนเท่านั้นนะครับผมนะถ้าเป็นกลางวันปุ๊บบอสมันจะหายไปทันทีนะครับคุณผู้ชมฮะข้อความต่อมาเนี่ยเป็นข้อความโลกที่3แล้วนะครับผมนะฮะโอ้โหดูมาแป๊บเดียวไวๆนะครับผมนะคลิปก็จะจบอีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งข้อความนี้มันอ่านว่านะครับผมนะ A barrier has been broken นะครับผมนะฮะเป็นการบอกว่าเฮ้ยมีแอดมินเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมนะมีคนเสกแอดมินอยู่อะไรประมาณนี้นะครับหลังจากเสกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมนะท้องฟ้าเอ่ยสีมงสีหมอกสีนู่นนี่นั่นนะครับผมนะก็จะขาวโพลนหมดเลยนะครับมันช่างจ้าซะเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะซึ่งบอสแอดมินตัวนี้นะครับผมนะตีค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับผมนะแถ มนะครับผมนะเป็นบอส raid ที่ไม่สามารถเกิดเองได้ด้วยนะครับผมนะเป็นถึงขั้นแอดมินแต่มึงเกิดเองไม่ได้นะครับผมนะฮะคือบอสตัวนี้จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนอัญเชิญหรือว่าเป็นเสกขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับผมนะการเสกการอัญเชิญเนี่ยมันก็จะใช้ถ้วยน้ำหรือว่า chalice นะครับผมนะเป็นถ้วยน้ำอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะให้เราไปหามานะครับผมนะจากกล่องบ้างก็ดีนะครับผมนะหรือว่าจากบอส10 นาทีหรือว่าทางด้านของบอส Elite Hunter ก็ไล่นะครับผมน้องๆวิธีการเสกเนี่ยนะครับผมนะให้เราไปข้างบนนะครับผมนะไปเปลี่ยนสีฮาคิให้เป็นสีชมพูนะครับผมนะข้างหลังปราสาทนี้ก็จะมีทางด้านของสีแดงนะครับผมนะแล้วก็ตรงเสาตรงนู้นก็จะมีทางด้านของสีขาวนะครับผมนะเหยียบสีให้ครบนะครับผมแล้วก็อัญเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญบอสตัวนี้มีโอกาส drop ของด้วยนะครับผมนะเป็นร่างของ Valkyrie Helmet นะครับผมนะฮะเป็นหมวกแอดมินก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกเลยนะครับผมนะฮะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะที่เขาก็ตามหากันให้ควักเลยนะครับผมนะฮะนั่นก็คือทางด้านของโยรุจิ๋วหรือว่าทางด้านของ Dark Dagger นะครับผมนะฮะไหนว่านะครับผมหายากเหลือเกินตรงนี้นะครับผมนะฮะซึ่งดาบนี้นะครับผมนะเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะครับผมนะเป็น Dark Dagger หรือว่าเป็นโยรุจิ๋วนั่นเองนะครับผมนะฮะหายากพอๆกันเลยนะครับผมนะมีโอกาส drop เพียงแค่ 2.5% เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะข้อความต่อมานะครับผมนะมันเขียนว่า Pirate have the win นะครับผมนะอะไรสักอย่างที่คัสซง castle นะครับผมนะฮะเป็นการบอกว่าเฮ้ยมีโจรสลัดบุกปราสาทนะครับผมนะฮะให้เรามาที่ปราสาทเดี๋ยวนี้ด่วนเลยนะครับผมนะฮะเป็นคำสั่งแจ้งเตือนนะครับหลังจากผ่านไปประมาณ 30 วินาทีนะครับผมนะฮะก็จะมีข้อความอันที่ 2 ต่อกันมาเลยนะครับผมมันบอกว่าเฮ้ยโจรสลัดเนี่ยมันบุกปราสาทแล้วนะครับผมนะมาช่วยกันป้องกันหน่อยเร็วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะการตีปราสาทนี้นะครับผมนะคล้ายๆกับการที่เราตีโรงงานโลกที่ 2 เลยนะครับผมนะฮะมีโอกาสได้ผลปีศาจด้วยนะครับผมนะฮะเพียงแค่เราทำ damage เกิน 10% ขึ้นไปนะครับผมนะฮะหลังจากที่เราปกป้องปราสาทเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมันจะมีข้อความถัดมานะครับผมนะมันบอกว่า good job อะไรสักอย่างนะครับผมนะมันมีความหมายว่ามี1คนนะครับผมนะได้ผลปีศาจไปครอบครองแล้วนั่นเองนะครับผมนะเป็นข้อความแจ้งเตือนนั่นเองนะครับและข้อความสุดท้ายนะครับผมนะเป็นข้อความสิ้นสุดของการตีปราสาทนะครับผมนะก็คือข้อความนี้นะครับผมนะThe pirate have stopped นะครับผมนะ raiding นะครับผมนะมันมีความหมายว่านะครับผมนะทุกสิ่งทุกอย่างได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับผมนะที่ปราสาทแห่งนี้นะครับผมนะอะไรประมาณนี้ก็คือว่าโจรสลัดเนี่ยมันไม่มาบุกแล้วนั่นเองนะครับผมนะข้อความต่อมานะครับผมนะมันอ่านว่า an announce นะครับผมนะ beast has the built อะไรสักอย่างนะครับผม in the world นะครับซึ่งมันบอกว่านะครับผมนะทางด้านของบอสเคียวของเราเนี่ยได้ทำการถูกเสกขึ้นมาแล้วนะครับผมนะหลังจากเสกเนี่ยมันก็จะมีเสียงฟ้าร้องนะครึ่งๆนะครับผมนะฮะซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมนะเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนด้วยนะครับผมนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำทางด้านของดาบคู่นะครับผมนะฮะหรือว่าดาบไขว้โอเด้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะต้องใช้บอสตัวนี้ในการทำด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยมีโอกาส drop ทางด้านของเคียวด้วยนะครับผมนะฮะ drop ยากมากนะครับผมนะบางคนก็ตีง่ายเกินนะครับผมนะฮะเป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะแบบแบบโคตร rare อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะซึ่งบอสเคียวตัวนี้นะครับผมนะไม่ได้เป็นบอสที่เกิดตามเวลานะครับผมนะจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราอัญเชิญเท่านั้นนะครับผมนะฮะข้อความต่อมานะครับผมเป็นข้อความนี้เลยนะครับผมนะ A Dimension has spawned นะครับผมนะมันมีความหมายว่าทางด้านของบอสคาตาคุรินั้นนะครับผมนะได้ถูกเสกขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมนะไม่สามารถเกิดเองได้ตามธรรมชาตินะครับผมนะเราต้องทำการเสกมันเท่านั้นนะครับผมนะวิธีการเสกของมันเนี่ยก็เป็นการตีมอนทั้งเกาะนี้นะครับผมนะรวมกันให้ได้ 500 ตัวนะครับผมนะฮะหลังจากครบ 500 ตัวแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับผมให้เรามาที่ตรงนี้เลยนะครับผมนะเพื่อทำการกดเสกนะครับผมนะฮะ อย่างตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเหลือ500 ตัวถ้วนเลยนะคุณผู้ชมฮะก็อาจจะต้องตีนะครับผมนะให้มันครบ500 ตัวแล้วก็มาเสกตรงนี้นะครับผมนะหลังจากเสกเสร็จปุ๊บให้เราเข้ามาที่กระจกตรงนี้เลยนะครับผมนะซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมนะมีโอกาส drop ทางด้านของผ้าคลุมแบบนี้ด้วยนะครับผมนะฮะ 100% นะครับผมนะพร้อมกับหอกคาตาคุรินะครับผมนะฮะแต่ว่าหอกคาตาคุริตัวนี้มีโอกาส drop เพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับผมนะฮะก็มีโอกาสได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะข้อความต่อมานะครับผมนะเป็นข้อความนี้เลยนะครับผมนะฮะ ข้อความมันก็จะคล้ายๆกันนะครับผมนะฮะมันจะเขียนว่า a dimension นะครับผมนะ vertile นะครับผมนะ of the god has spawn นะครับซึ่งมันแปลว่านะครับผมนะทางด้านของบอสคาตาคุริที่แบบว่ามันตื่นแล้วนะครับผมนะหรือว่าผลที่มันตื่นของคาตาคุริแล้วเนี่ยมันทำการเกิดขึ้นมานะครับผมนะพูดง่ายๆก็คือว่าบอสคาตาคุรินั่นแหละมันเกิดนะครับผมนะแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ตื่นแล้วนะครับผมนะฮะก็คล้ายๆกันนะครับผมนะเราจำเป็นต้องทำการเสกมันเหมือนเดิมนะครับผมนะถึงจะมีข้อความนี้ได้นะครับผมนะฮะโดยใช้ทางด้านของถ้วยโกโก้นะครับผมนะฮะถ้วยโกโก้กูไม่มีนี่หว่านะครับผมนะหลังจากเสกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ข้อความนี้ขึ้นมานะครับผมนะฮะมันแปลความหมายว่าบอสคาตาคุริเนี่ยในเวอร์ชันที่มันตื่นแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะหลังจากตีบอสคาตาคุริแล้วนะครับผมนะโอกาสที่จะได้ของก็จะเป็นทางด้านของผ้าคลุมเหมือนกันนะครับผมนะได้ 100% เลยนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของหอกคาตาคุริก็มีโอกาสได้เหมือนเดิมนะครับผมนะ 5% นะครับผมนะอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของ Mirror Factor นะครับผมนะเป็นกระจกเศษกระจกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะจำไว้เลยนะครับผมนะข้อความนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บให้เรามาตีทางด้านของคาตาคุริด่วนเลยนะครับผมนะฮะมีโอกาสที่จะ drop ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมฮะข้อความต่อมานะครับผมนะยังวนเวียนอยู่กับคาตาคุริอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะซึ่งมันอ่านว่า the dimension นะครับผมนะฮะ had disappeared อะไรแบบทุยนะครับผมนะฮะซึ่งข้อความนี้เนี่ยมันบอกว่านะครับผมนะทางด้านของคาตาคุรินั้นได้หายไปแล้ว หรือว่าได้ตายลงแล้ว หรือว่าได้จบลงแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะอ๋อและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมนะระยะเวลาในการตีของบอสคาตาคุริเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะครับผมนะหรืออาจจะน้อยกว่านะครับผมนะซึ่งถ้าใครใช้เวลานานกว่านี้หรือว่าเกินกว่านี้เนี่ยนะครับผมนะบอสคาตาคุริก็จะหายไปแล้วก็จะขึ้นประโยคนี้ขึ้นมานะครับว่าทางด้านของประตูมิติเนี่ยได้ปิดลงแล้วนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะต้องทำเวลานิดนึงนะครับผมนะไม่ใช่ว่าใครจะตีก็ตีได้นะครับผมนะต้องใช้อย่างน้อยประมาณ 3 คนขึ้นไปนะครับผมนะถ้าเป็นพระอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะข้อความต่อมาเนี่ยนะครับผมนะมันอ่านว่า the right of the full moon นะครับผมนะเป็น the cow นะครับมันแปลความหมายว่านะครับผมนะในคืนนั้นเนี่ยนะครับผมนะแต่จริงๆแล้วข้อความนี้มันจะแจ้งเตือนตอนกลางวันถูกไหมฮะแต่ว่าเวลากลางคืนปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะก็คือว่าพระจันทร์มันจะเต็มดวงในคืนนั้นนั่นเองนะครับผมนะเป็นข้อความแจ้งเตือนเรานะครับผมนะฮะให้เราเตรียมตัวว่าคืนนั้นเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงแล้วนะครับผมอาจจะเป็นเวลาในการที่เราแบบใช้ทำเผ่าก็ว่าไปนะครับผมนะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าเวลาทำเผ่าเนี่ยมันใช้เวลาตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันนะครับผมนะฮะหรือว่าอาจจะใช้เวลานานแค่ไหนอันนี้ก็ไม่มีใครทราบเลยในเรื่องของเผ่า V4 นะครับผมนะแต่น่าจะเป็นข้อความที่เกี่ยวข้องกับเผ่า V4 แน่นอนนะครับผมนะเป็นข้อความแจ้งเตือนว่าเฮ้ยได้เวลาทำเผ่าแล้วนะอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ข้อความสุดท้ายนะครับผมนะ The full moon end นะครับผมนะแปลความหมายก็ประมาณแบบว่าเฮ้ยสิ้นสุดแล้วนะครับผมนะพระจันทร์เต็มดวงคือมันหมดแล้วนะครับผมนะมันสิ้นสุดแล้วมันไม่มีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็เหมือนเป็นข้อความแจ้งเตือนว่าเฮ้ยหมดเวลาแล้วนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะซึ่งข้อความทั้งหมดนี้นะครับผมนะบอกก่อนเลยว่ามันเยอะ มากๆนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหอธิบายจนเหนื่อยเลยนะครับผมนะขอคนละ1ไลค์ได้หรือเปล่าเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะนี่พูดตรงๆนะครับผมนะใช้เวลาถ่ายเนี่ยนะครับผมนะประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าต้องไปโลกแรกโลก2โลก3นะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะก็ใช้เสียงตลอดเลยนะครับผมนะก็เจ็บคอด้วยขอคนละ1ไลค์ละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับผมนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมนะว่าพี่ขาดตรงนู้นไปตรงนี้มันไม่มีอยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะให้ข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะฮะก็ถ้านับดูนี่ก็หลายข้อความอยู่เหมือนกันนะครับผมนะมันจะแจ้งเตือนอะไรขนาดนั้นนะครับผมผู้ชมฮะโอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยละกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.